การร้องเรียนนะครับถึงมีเพจบางเพจนะครับหรือว่าเป็นในใน Facebook นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งกลุ่มส่วนตัวขึ้นมานะครับแล้วก็หาคนอุปการะเด็กหรือบุตรบุญธรรมนะครับต้องขออนุญาตเรียนว่าในเพจ ต่างๆที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามานั้นมีการนำเอาเด็กออกมาเสนอใช้คำว่าหาผู้อุปการะนะครับแล้วก็บางคนก็เสนอตัวขออุปการะเด็กนะครับจะเป็นเด็กอายุเท่าใดเด็กเพศใดนะครับอายุประมาณเท่าไหร่นะครับจะมีการเขียนกันมากมายซึ่งต้องเรียนว่าการ กระทำดังกล่าวนะครับทางศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรสนั้นเราได้ติดตามดูอย่างใกล้ชิดและได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดีอีหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เฝ้าดูการติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามีความสุ่มเสี่ยงมากนะครับในการที่จะเข้าข่ายการค้ามนุษย์ ต้องเรียนว่าถ้าหากว่าท่านไม่พร้อมที่จะมีลูกนะครับขอก็อย่าเพิ่งอยากมีขอให้ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คำนึงถึงตัวเด็ก ไม่ว่าจะอายุหนึ่งเดือนไม่ว่าจะอายุสามขวบหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เด็กคนหนึ่งไม่ใช่สินค้า เด็กคนหนึ่งไม่ใช่ของที่จะเอามาเสนอให้อุปการะ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าวันนี้กำลังเปลี่ยนคำว่าซื้อเปลี่ยนเป็นคำว่าอุปการะหรือไม่ ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนหรือคนที่เกี่ยวข้องอย่าเอาคำว่าอุปการะไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง การทำงานของกระทรวงพม.ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราดูแลความปลอดภัยและสวัสดิภาพของเด็ก อย่าเอาเด็กมาซื้อขายอย่าเอาเด็กมาเสนอให้คนนั้นคนนี้ขอให้คำนึงถึงจิตใจของเด็กและเยาวชนที่เขากำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทยดังนั้นท่านใดที่ดำเนินการอยู่นะครับการที่จะเสนอตัวอุปการะเด็กหรือการที่จะเสนอตัวเด็กให้กับคนอื่นเพื่ออุปการะนั้นถ้าท่านต้องการจริงขอให้ทำผ่าน หน่วยงานที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นของกรมกิจการเด็กและเยาวชนภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือผ่านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่าได้เสนออุปการะหรือขออุปการะด้วยตัวท่านเองผ่านตามเพจเหล่านี้เพราะว่าเด็กไม่ใช่สินค้าไม่ใช่ของที่จะนำมาเสนอให้คนนั้นคนนี้หรือขอคนนู้นคนนี้มาเลี้ยงได้ก็ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็ขอแจ้งข่าวว่าถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีพฤติกรรมที่เข้าข่ายน่าต้องสงสัยขอให้แจ้งมาที่ศูนย์ฮอตไลน์สรสหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเราจะดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการที่ป้องกันไม่ให้เกิดกรณีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นนะครับ